ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินบ่นี่เฮ็ดหยังอยู่ฮัลโหล
ผัวใครรับสายด่วนเมียโทรตามแล้ว มันคักคักจนลืมผัวม่วนคักคักจนลืมเมีย
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน
เอาเมียไปเทินเอาเมียไปเทินเอาเมียไป
มันละเซ่ทนไม่ไหวอย่าฝืน
สายลมแล้วก็ช่วยพัดต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลิน
เสียงกลองดังสิมัวมานั่งทำไม
ลุกขึ้นมาฟ้อนลุกขึ้นมาโยกมันยาวๆยันสว่างกันไปเลย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมา
เมื่อยามกินมันก็บ่ได้นอนเมื่อยามนอนมัน
รวม ห้าสิบ เพลงดังจังหวะมันๆจากนักร้องลูกทุ่งอีสานขวัญใจแฟนเพลงแกรมมี่โกลด์ เอ็ม พี สาม มันคักคักวันนี้